Wow!
Let's go.
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองทุกคน สัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์ที่ สิบสอง ค่ะ ของการอธิบายใบงานวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ใบงานสัปดาห์นี้นะคะจะมีอะไรบ้าง ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ใบงานแผ่นแรกนะคะของวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มีนาคมนะคะเติมคำในช่องว่างค่ะ โจทย์บอกว่าเลือกคำที่กำหนดเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องแล้วฝึกอ่าน เรามาสะกดกันก่อนนะคะ ผอเอาเผา ตอเอาเตาไม้เอกเต่า พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา ชอเอาเชาไม้โทเช้า ทอเอาเทาไม้โทเท้าถ้านักเรียนสังเกตดูนะคะคำที่เราสะกดไปเมื่อสักครู่ จะเป็นคำที่ผสมด้วยสระอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ สระเอาค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อหนึ่ง คุณครูอ่านให้ฟังนะคะ เจ้าจ๋อเจอไข่ ไข่อะไรนะคะ ที่ชายทะเล ข้อสอง ไก่ขันเวลาไก่ขันเวลาอะไรนะ ข้อที่สาม ตะปูตำ แล้วก็มีคำว่าลำไยค่ะ ข้อที่สี่ พ่อนำไม้มา มาทำอะไรกับถ่านนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ กอไผ่ขึ้นอยู่บน เอ๊ะ ขึ้นอยู่บนอะไรนะ นักเรียนดูคำนะคะ ทั้งหมดห้าคำ แล้วนำมาเติมลงให้ครบทั้งห้าข้อนะคะแผ่นที่สองค่ะ เขาให้นักเรียนเขียนคำที่ประสมด้วยสระเอาค่ะ คำแรกนะคะ ดูภาพค่ะ ภาพอะไรนะ นะคะ รองเท้า งูเห่า ภูเขา เต่า กระเป๋า นะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ผู้ปกครองช่วยนักเรียนได้ค่ะ คำต่อมาค่ะ เติมรอเรือ ลอลิง วอแหวนในช่องว่าง นะคะ ให้ดูรูปภาพค่ะ ว่ารูปภาพเนี่ยมันคือภาพอะไรนะคะ แล้วก็ เลือกเติมลงมาให้ถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะ เติมคำให้ตรงกับภาพ ปลออาปลา ทออูทู ปลาทู กรออะกระ ปรโองอโปรง กระโปรง มอไอไมไม่เอกไม้ กวอาดอกวาด ไม้กวาด ตอแองอแตง กวอากวา แตงกวา พอรออีกอพริก นะคะ ในใบงานแผ่นนี้เนี่ยจะเป็นใบงานที่เรานะคะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคำควบกล้ำค่ะ ก็จะมีรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ นักเรียนมาเติมให้ตรงกับรูปภาพด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน ทีนี้เนี่ยเรื่องที่อ่านตรงนี้เนี่ยนักเรียนลองสังเกตดูนะคะ จะเป็นนิทานเรื่องอะไรนะ ถูกต้องค่ะ เป็นเรื่องกระต่ายกับเต่านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งคลิปวิดีโอให้ดูด้วยนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ใครเป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันวิ่งแข่ง ข้อสอง ทำไมเต่าจึงชนะกระต่าย ข้อสาม นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าให้ข้อคิดอย่างไร นักเรียนดูจากคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้นะคะ นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าค่ะ แล้วตอบคำถามให้ถูกต้องค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แนะนำเด็กๆได้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นการเปรียบเทียบความยาวทบทวนจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ก็มีรูปภาพนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยกากบาทลงไปในช่องว่างค่ะ เขาบอกว่าให้กากบาทลงในช่องว่างรูปภาพที่ยาวที่สุดเลยนะคะ มีอยู่สี่ข้อค่ะ นักเรียนลองเลือกดูนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง นะคะ มีหวี ไม้บรรทัด แปรงสีฟัน ภาพใดคะที่เขายาวที่สุด นักเรียนก็เลือกตอบกากบาทลงไปในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ข้อที่สองค่ะ มีดินสอ แปรงนะคะ เป็นแปรงพู่กันนะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ สิ่งใดยาวที่สุดนะคะ ข้อสามค่ะ ซอม นาฬิกา ไม้บรรทัดค่ะ ภาพใดยาวสุดก็เลือกกากบาทลงไปหน้าช่องนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ คัตเตอร์ ช้อน แล้วก็ดินสอค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นการเปรียบเทียบความสูงค่ะ ให้นักเรียนกากบาทลงในช่องว่างรูปภาพที่เตี้ยที่สุดเลยค่ะนะคะ ข้อหนึ่งก็มีไอศครีม ข้อสองต้นกระบองเพชรนะคะ มีสองสายพันธุ์นะคะ ต้นกระบองเพชร ข้อที่สี่ค่ะ ไอศครีมเหมือนกัน ข้อที่ห้าอ้าวมาเปรียบเทียบกันอีกแล้วค่ะว่าภาพใดนะคะ เตี้ยที่สุด ข้อที่หกค่ะ ไอศครีมนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นการวัดระยะทาง กำหนดให้หนึ่งลูกศรนะคะ เท่ากับระยะทางหนึ่งหน่วยกลางค่ะ ก็จะมีบ้าน โรงเรียน สวนสัตว์ โรงพยาบาล ข้อหนึ่ง บ้านอยู่ห่างจากโรงเรียนกี่หน่วย นักเรียนก็ดูนะคะว่าบ้านอยู่ห่างจากโรงเรียนกี่หน่วย นับตามลูกศรค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เพราะฉะนั้นบ้านอยู่ห่างจากโรงเรียนทั้งหมดกี่หน่วยนะคะ ที่เรานับเมื่อสักครู่ ใช่แล้วค่ะ เก้า หน่วยค่ะ ข้อที่สองค่ะ โรงเรียนอยู่ห่างจากสวนสัตว์กี่หน่วยนะคะ ก็นับในลักษณะเดียวกันกับเมื่อสักครู่นะคะ จากโรงเรียนนะคะ อยู่ห่างจากสวนสัตว์เท่าไหร่นะคะ กี่หน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ โรงเรียนอยู่ห่างจากสวนสัตว์นะคะ สี่หน่วยค่ะ ข้อที่สาม สวนสัตว์อยู่ห่างจากโรงพยาบาลกี่หน่วย นักเรียนลองนับนะคะ ข้อที่สี่ โรงพยาบาลอยู่ห่างจากบ้านกี่หน่วย ข้อห้า สวนสัตว์อยู่ห่างจากบ้านกี่หน่วย ข้อที่หก ระยะทางจากที่ไหนไปที่ไหนไกลที่สุด ข้อที่เจ็ด ระยะทางจากที่ไหนไปที่ไหนไกลที่สุด ข้อหกกับข้อเจ็ดนะคะ นักเรียนจะต้องรู้ก่อนค่ะว่าแต่ละข้อเนี่ยอยู่ห่างกันกี่หน่วยนะคะ นักเรียนถึงจะเอานำมาเปรียบเทียบกันได้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นเรื่องน้ำหนักค่ะ หนักกว่าและเบากว่า หรือว่าหนักเท่ากันนะคะ ให้นักเรียนเขียนวงกลมล้อมรอบสิ่งที่หนักกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่งลองเปรียบเทียบค่ะ ระหว่างระหว่างมะม่วงกับมะละกอนะคะ ภาพไหนหนักกว่ากัน นักเรียนลองเปรียบเทียบสังเกตดูจากรูปภาพ แล้วก็เลือกวงกลมนะคะ สิ่งที่หนักกว่า สิ่งไหนหนักกว่า เขาจะเตี้ยลงค่ะ เอาง่ายๆนะคะ สิ่งไหนที่เบากว่า เขาจะลอยขึ้นค่ะ ข้อที่สองค่ะ ตรงนี้นะคะ ทุเรียนนะคะ กับส้มตรงนี้นะคะ อะไรที่หนักกว่ากันนะคะ สิ่งไหนหนักกว่า เขาจะอยู่เตี้ยกว่าค่ะ สิ่งไหนที่เบากว่า เขาจะอยู่ลอยเหนือขึ้นมาค่ะนะคะ ข้อสอง เขียนวงกลมล้อมรอบสิ่งที่เบากว่า เมื่อสักครู่หนักกว่า ข้อนี้เบากว่าแล้วค่ะ สิ่งไหนที่เขาลอยอยู่นะคะ อีกด้านหนึ่งของตาชั่ง นั่นก็คือเขาเบากว่าค่ะนะคะ ต่อมาข้อที่สามค่ะ เขียนวงกลมล้อมรอบสิ่งที่หนักเท่ากัน แสดงว่าตาชั่งจะต้องอยู่เสมอกันนะคะ สิ่งที่หนักเท่ากันค่ะ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ เติมคำหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับในช่องว่าง ก็คือนักเรียนจะต้องเขียนคำว่าหนักกว่านะคะ หอนออะกอหนัก กวอากวาไม่เอกกว่า หนักกว่านะคะ บอเอาเบา กวอากวาไม่เอกกว่า เบากว่า หอนออะกอหนัก ทอเอาเทาไม่เอกเท่า กออะบอกกับ หนักเท่ากับนะคะ สามคำนี้เลือกตอบนะคะ ตัวอย่างค่ะ ข้อที่หนึ่ง ระหว่างกุ้งกับปูม้านะคะ เขาขึ้นต้นกุ้งก่อนนะคะ เราก็ดูที่กุ้งค่ะ กุ้ง กุ้งอยู่ข้างบนนะคะ เราก็ต้องตอบว่ากุ้ง เบากว่าปูม้าค่ะนะคะ ข้อที่สอง หอยกับปลาหมึกค่ะ ข้อสาม ปูทะเลกับปลานะคะ ข้อที่สี่ ผักชีกับต้นหอมค่ะ ข้อที่ห้า บวบกับฟักทอง ข้อที่หกค่ะ คะน้ากับผักบุ้งค่ะ ลองเปรียบเทียบนะคะว่าสิ่งไหนหนักกว่าเบากว่าหรือเท่ากับค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นใบงานนะคะ วิทยาศาสตร์ค่ะ เรื่องท้องฟ้าและดวงดาว ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ มีตัวเลือกนะคะ ข้อละสามตัวเลือกค่ะ กอไก่ ขอไข่ และคอควาย ข้อที่หนึ่ง สิ่งใดที่พบได้ในเวลากลางวัน กอไก่ ดวงดาว ขอไข่ ดวงจันทร์ คอควาย พระอาทิตย์ นักเรียนลองดูนะคะว่าสิ่งไหนที่จะพบได้ในเวลากลางวันค่ะ นักเรียนก็ค้ำเครื่องหมายถูกนะคะ หน้าคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อที่สอง สิ่งใดที่พบได้ในเวลากลางคืน กอไก่ ดวงดาว ขอไข่ ดวงจันทร์ ขอควาย พระอาทิตย์ ข้อสาม สิ่งใดที่พบได้ตลอดทั้งตอนกลางวันและกลางคืน กอไก่ ก้อนเมฆ ขอไข่ ดวงจันทร์ คอควาย พระอาทิตย์ ข้อที่สี่ค่ะ ในเวลากลางวันเราควรทำอะไร มาดูภาพเปรียบเทียบนะคะ กอไก่เป็นภาพลักษณะที่เขาทำไมอยู่คะเนี่ย อ่า ตื่นนอนค่ะ แล้วก็จะมี ภาพอะไรเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ มุม มุมของนักเรียนนะคะ ที่เขากำลังตื่นนอน ขอไข่ค่ะ ภาพที่เขากำลังนอนหลับสบายเลยนะคะ และนักเรียนเลือกตอบค่ะว่า สองภาพนี้เนี่ย ภาพใดเนี่ยควรที่จะเป็นเวลากลางวันนะคะ ข้อห้าค่ะ ภาพไหนคือเวลากลางวัน นะคะ เหมือนกันค่ะ กอไก่กับขอไข่นะคะ ลองเลือกตอบดูค่ะ ต่อมาค่ะ ใบงานเรื่องมลพิษรอบตัว คำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนนำข้อความที่กำหนดให้เติมใต้ภาพค่ะ ข้อสองเนี่ยร่วมสนทนานักเรียนไม่ต้องทำนะคะ เพราะว่าเราไม่สะดวกในเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เรามาดูคำกันก่อนค่ะ ในกรอบตรงนี้นะคะ มลพิษทางอากาศ มลพิษทางน้ำ มลพิษทางดิน มลพิษทางเสียง มลพิษทางอาหารค่ะ ให้ดูรูปภาพนะคะ แล้วก็นำมลพิษนะคะ มาเติมค่ะ ภาพนี้จะเป็นลักษณะของอาคารนะคะ หรือสนามกีฬาที่แบบใหญ่ๆเลยนะคะ ถ้าเข้าเสียงดังเนี่ย คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณสนามใกล้เคียงเนี่ยนะคะ เขาก็จะได้รับผลกระทบ นะคะ อาจจะเป็นทางด้านทางเสียงค่ะ เพราะเวลาที่มีเสียง คนที่ประกาศนะคะ หรือว่ากิจกรรมต่างๆในสนามกีฬาเนี่ย ก็อาจจะส่งเสียงดังรบกวนคนที่อยู่บริเวณรอบๆนะคะ เพราะฉะนั้นภาพที่หนึ่งนะคะ คุณครูบอกว่าจะเป็นมลพิษทางเสียงค่ะ นักเรียนก็นำคำว่ามลพิษทางเสียงมาเขียนที่ใต้รูปภาพนะคะ ภาพที่สองค่ะ เป็นภาพพื้นดินแห้งแล้งเลยนะคะ นักเรียน คาดว่าน่าจะเป็นมลพิษทางใดนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นภาพเกี่ยวกับ มีควันไฟเห็นไหมคะ ควันไฟเห็นไหมคะ อ่านักเรียนลองเดานะคะว่าจะเป็นมลพิษทางใด อากาศ น้ำ ดิน เสียง หรือว่าอาหารนะคะ ข้อที่สาม ข้อที่สี่ค่ะ เป็นภาพอาหารที่มีสีสันฉูดฉาดค่ะ คือบางทีอาจจะเป็น สีผสมอาหารนี่แหละค่ะนะคะ แต่ว่า ก็มีสีสันฉูดฉาด ซึ่งเมื่อร่างกายของเราเนี่ยได้รับไปบ่อยๆนะคะ สะสมอยู่ในร่างกาย ก็จะไม่ได้เปิดไม่ได้เกิดผลดีกับร่างกายของเราเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เป็นภาพบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับสนามบินค่ะนะคะ ต่อมาค่ะ ขนมอีกเช่นเดียวกัน เป็นยังไงคะ สีสันฉูดฉาดน่ารับประทานมากเลยค่ะ แต่ว่าบางทีเนี่ย เหมือนที่คุณครูบอกค่ะ ถ้าเรารับสารเคมีหรือ สิ่งแปลกปลอมเข้าร่างกายเราบ่อยๆเนี่ย มันก็จะไม่ดีกับตัวเราเองนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นภาพคนกำลังเผาขยะต้นหญ้านะคะ ต่อมาค่ะ เป็นภาพของ โอ้มีปลาเสียชีวิตเต็มเลยนะคะในน้ำ ต่อมาค่ะ เป็นภาพที่โรงงานอุตสาหกรรมเช่นเดียวกันค่ะ ควันเต็มเลยเห็นไหมคะ นักเรียนลองเลือกตอบนะคะ มลพิษทางอากาศ มลพิษทางน้ำ มลพิษทางดิน มลพิษทางเสียง มลพิษทางอาหารค่ะ ต่อมาค่ะ ใบงานนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ค่ะ เรื่องคำทักทายของคนไทยค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ กล่าวคำเขียนคำทักทายนะคะ ลงไปในนี้ค่ะ อย่างเช่นคำว่า ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย เวลาที่เราเจอผู้ใหญ่นะคะ หรือเจอคุณครู เราควรจะกล่าวว่าอย่างไร นักเรียนชายนะคะ และนักเรียนหญิง นักเรียนลองเดาดูนะคะ คุณพ่อคุณแม่แนะนำเด็กๆได้นะคะ แล้วก็สอนเด็กๆเขียนได้ค่ะ เมื่อทราบแล้วนะคะ ก็เขียนลงมาที่ก้อนเมฆได้เลยค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการอธิบายใบงานในสัปดาห์นี้ คุณครูเป็นห่วงนักเรียนนะคะ เวลานักเรียนออกไปไหน ต้องสวมแมสตลอดเวลานะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นล้างมือด้วยน้ำสบู่นะคะ หรือว่าเจลแอลกอฮอล์นะคะ คุณครูเป็นห่วงนักเรียนค่ะ บ๊ายบาย